สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ support ให้กันและกันที่ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจ support ให้กับทุกคนในทุกๆวันด้วยนะคะ ส่งพลังงานดีๆ energy ให้ดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้ไพ่ยิปซีนะคะ เป็น guideline ตอบคำถามภายในใจนะคะ ว่าไปต่อได้หรือไม่ได้ ถ้าไปต่อไม่ได้ยังไง เราก็ move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่ คนที่เป็นเนื้อคู่ของเรา soulmate ของเราจริงๆ รอเราอยู่ในอนาคตข้างหน้านะคะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเลยทีเดียวนะ โอเคค่ะ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่า ภายในเดือนนี้เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ ภายในเดือนนี้เขาจะติดต่อมาไหม2กองน้องม้านะคะ สีฟ้าแล้วก็สีขาวค่ะนะคะ เลือก ทำสมาธินะคะ เลือกที่กองใด ก็ไปดูกองนั้นได้เลย เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ กับ topic ของเราก็จะเป็นใน topic ที่ว่าภายในเดือนนี้เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้อะไรบ้างนะคะ ผู้ซึ่งเป็น The Emperor นะคะ เขาเป็นคนพ่อม่ายแม่ม่ายได้ค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อายุ10กว่าปี ห่างกับคุณ10กว่าปีก็ได้ หรือคุณน้อยกว่าเขา10กว่าปีก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินถึงแม้ว่าตัวตนของเขาจะไม่ได้มีมั่งมีร่ำรวยอะไรนะคะ แต่เขาพร้อมที่จะ support และดูแลคุณหามาให้คุณได้ อย่างที่คุณไม่ต้องลำบากเลยทีเดียวนะคะ พร้อมดูแลพร้อมไปต่อนะคะ แต่ตอนนี้ปัญหาตอนนี้คือ stuck อยู่กับ สถานที่ตรงนั้นที่ยังเดินทางมาไม่ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ทางไกลกันก็ได้นะ แล้วก็ ไม่สามารถเดินทางมาหากันได้ หรือว่าไม่สามารถเดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ได้นะคะ แต่เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ บอกเลยเขาอยากแต่งงานกับคุณ นะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะนะคะ หัวใจตอนนี้โอเคอยู่ที่คุณละนะคะ คุณกุมหัวใจเขาไว้แล้วนะคะ และเขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณ แล้วก็มีครอบครัวกับคุณนะคะ เหมือนกับว่า plan ก่อนหน้านี้นะคะ มัน จบลงไปหรือว่านิ่งลงไปอย่างกระทันหัน นะคะ เหมือนกับเคยวาด plan อะไรไว้ในเรื่องของการแต่งงานอะไรก็แล้วแต่มันจบลงมันโป๊ะลงนะคะกับสถานการณ์หรือว่าสถานการณ์โลกตอนนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้ติดอยู่นะคะ8ดาบมันเป็นการ ติดตรึงขึง stuck อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นสถานที่ตรงนั้นซึ่งยังมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น9ดาบนะคะถึงออกมาได้บอกว่าวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ คิดถึงแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่ามันก็คือเฝ้ารอคอยโอกาสแล้วก็จังหวะวันแล้วก็เวลาที่ดีคิดถึงคุณหน้าบางคืนก็นอนไม่หลับเหมือนกัน เพราะว่าอยากให้เหตุการณ์หรือว่าอะไรมันผ่านไปด้วยดี อยากให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาอะค่ะได้ไปในทางที่ดีได้แบบแต่งงานอย่างที่ plan ไว้นะคะ ได้แต่งงานกับที่ plan ไว้ไม่ได้มีความสุข ได้มีลูกอย่างที่เคยคุยไว้นะคะ ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นรักครั้งสุดท้ายการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาหวังก็คือการได้แต่งงานการที่มีคุณไว้ในชีวิตนะคะ คิดถึงคุณนะคะ ภายในเดือนนี้แน่นอนเขาคงยังไม่ได้ติดต่อมาหรือว่ายังคงไม่ได้เดินทางมาหากันนะคะ เพราะว่า ยังไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้นะคะ เหมือนกับติดตรึงขึงอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ภายในใจแล้วที่เขาคิดก็คือเขาอยากที่จะมีคุณไว้ นะคะ ประมาณนี้คนกองที่1นะ ก็จะเป็นคนทางไกลได้นะคะ อย่างที่บอกทางไกลนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่อายุมากกว่าคุณ10 กว่าปีหรือคุณอายุน้อยกว่าเขา10 กว่าปีก็ได้นะคะ คนที่คุณมี plan เรื่องอะไรการแต่งงานไว้ หรือว่าเรื่องราวอยู่ๆมันนิ่งมันอะไรกระทันหันนะคะ แล้วก็ติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์ ความคิดมากความวิตกกังวลการที่อยากจะสร้างครอบครัวนะคะ ในอนาคตกับคุณยังคงอยู่นะคะ plan นะคะในอนาคตกับคุณยังคงอยู่เลยนะคะ มองความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์รอคอยความสุขอนาคต การสร้างครอบครัวการแต่งงานที่จะมาถึงนะคะ แต่ภายในเดือนนี้น่าจะยังนะคะจะยังเป็นไปไม่ได้นะคะ ในการติดต่อกลับมาหรือว่าการได้มาเจอกันนะคะ คนกองที่1นะยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานทุกคน อยากให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอเลย ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ อย่าพึ่งนะคะ ไพ่ออกมาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ภายในเดือนนี้เขาจะติดต่อมาไหมคะ หรือจะได้เจอกันไหม เรามาดูกัน ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ <laughs> สื่อถึงคนกองที่2นะคะ ภายในเดือนนี้เขาคนนั้นจะ ติดต่อมาไหมคะ หรือจะได้พบเจอกันไหม โอ้ คนคนนั้นเป็นคนธาตุไฟได้นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความเด็ดเดี่ยว มีความเข้มแข็งนะคะ มีเป็นหนุ่มนักธุรกิจได้นะคะ หรือว่าจะเป็น คนที่จริงจังชัดเจนตรงๆนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง มีหน้าที่การงานการเงินดีนะคะ เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวชอบความยุติธรรม รักความยุติธรรมนะ พูดจริงทำจริงทำงานเก่ง แล้วก็มีความพราว มีความอีโก้นะคะ ธาตุไฟ แป๊บนึงนะคะ อัศวินถ้วย อัศวินถ้วย เมื่อสักครู่เห็นแล้วว่าจะออกมา ธาตุน้ำก็ได้นะคะ อู้ The Sun The Sun มันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ การ อยากที่จะมาหาคุณ อยากที่จะมา เริ่มต้นความสัมพันธ์ เขารอคอยอะค่ะ เป็นการรอคอยการเริ่มต้นการพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะ ในอนาคตไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ The Sun เป็นทั้งอัศวินถ้วย อัศวินเหรียญ โอ้ คนคนนี้เหมือนกับเขาพร้อมที่จะเดินทางมา พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ move on นะคะ move ไปในทางที่ดี next move นะคะ ไพ่สวยงามจริงๆ ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะคะ เฝ้ารอคอยโอกาสอยู่ เฝ้ารอคอยโอกาสการเดินทางมาหาคุณอยู่ค่ะ 6 ดาบ แน่นอนมีอุปสรรคนะคะที่ช้า มีอุปสรรคที่เหมือนกับมันต้องมีอุปสรรคอะค่ะ 6 ดาบ มันช้ามาก มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เหมือนเขาตั้งท่ารอ <laughs> ตอนเขาตั้งท่ารอจริงๆค่ะ The Sun ยังไงก็ประสบความสำเร็จ ยังไงก็จะได้ติดต่อ ยังไงก็จะได้คุยกัน เพราะว่าเขาอยากได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาอยากได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ การได้ move นะคะ การได้เดินทางมาหาคุณ การได้ไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขาอาจจะ เหมือนกับมีเรื่องราวหรือว่าปัญหาอะไรกันนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจ กันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าทำให้คนใดคนหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมในความสัมพันธ์เลย ไม่ได้เท่าเทียมกันนะคะ คือถ้าเขากลับมาครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ยุติธรรมและเท่าเทียมกันมากๆนะคะ มันจะไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ได้ไม่ได้ยังไง มันจะต้องมีความเสมอภาคกัน เท่าเทียมกัน และสิ่งที่เขาคิดก็คือว่าการที่ไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหนยังไง เขาก็พร้อมที่จะไปต่อ ในความสัมพันธ์นะคะ ยังคงมีความรู้สึกว่า คิดถึง มันเป็นไพ่ที่สวยงามมาก คิดถึงและการเริ่มต้นใหม่ การพร้อมที่จะมุ่งหน้าไปข้างหน้าถึงแม้ว่าอุปสรรคมันจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบนะคะ มันยังไม่จบนะคะ เขายังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ แล้วก็ โดยมีบางสิ่งบางอย่างที่บอกไว้ว่ามันมีอะไรที่ยังค้างคาเบื้องหลังที่ยังไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้น มันอาจจะดู เหนื่อยๆ เฉยๆช้าๆนะคะ เฉยๆช้าๆ แต่ว่ามันก็ยังคงไม่ปล่อยวางความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยังคงจะไปต่อนะคะ ยังคงไม่ได้ทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการ เฝ้ารอ โอกาส ที่จะเดินทางมาถึงมากกว่า นะคะ เพราะว่าอัศวินถ้วยนะคะ เป็นความรู้สึกของ ความที่ยังรออยู่นะคะ ความที่ยังรออยู่ ความที่ยัง ที่ รอที่จะสานความสัมพันธ์ไปทางที่ดีเห็นไหมคะ ทั้ง The Sun มันเป็นความรู้สึกความรัก เป็นความรู้สึกโรแมนติก แล้วก็ความสุขอะค่ะ รอเพื่อที่จะ รอคอยที่จะไปต่อข้างหน้าอย่างมีความสุขและอย่างมีความโรแมนติกด้วย เป็นความรู้สึกอยากจีบ อยากเข้าหาคุณนะคะ อยากเดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แน่นอน ไม่ เขาอาจจะเป็นคนที่ โรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่ นิ่งๆ อบอุ่น ประมาณนี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เข้าใจผู้อื่น เอาใจผู้อื่นเก่ง ออกแนวเจ้าชู้ แต่อัธยาศัยดีมากๆนะคะ แล้วก็ เขารอคอยการที่ได้จีบคุณอยู่ <laughs> เขารอคอยได้มาจีบคุณอยู่นะคะ ยังไงเขายังไม่ได้ปล่อยคุณไปไหนเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งการรอคอยช่วงจังหวะวันและก็เวลาที่ดีด้วย คุณอาจจะอยู่ไกลกันหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่า ไม่ได้อะไร ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องของอัศวินเหรียญมันจะเป็นอะไรที่เรื่อยๆนะคะ ต่อเนื่องประจำวัน คือเขายังคงมั่นคง นะคะ ที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ ยังคงมั่นคงนะคะ ยังคงเป็นคนที่เขามองไปยังอนาคตแบบ ถึงขั้นจริงจัง ถามว่าชอบไหมชอบนะคะ แล้วก็จริงจังสนใจนะคะ แต่อาจจะเข้าหาคุณอะไรไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เหมือนค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ช้าๆค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์คือเหมือนกับตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ด้วยยัง take time อะไรยังได้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าต้องรอคอยโอกาสวันแล้วก็เวลาที่จะมาถึงนะคะ เพราะว่ายังคงที่จะไปต่อเรื่องความสัมพันธ์อยู่ แล้วก็ justice อยากเท่าเทียมในเรื่องของความสัมพันธ์อยากได้รับความยุติธรรมนะ เพราะฉะนั้นนะคะภายในเดือนนี้เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ มองว่ายังไม่ได้ติดต่อมานะคะ มีความรู้สึกว่ายังไม่ติดต่อมา แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เจอกันด้วยนะคะ แต่อัศวินถ้วยกับอัศวินเหรียญมันเป็นการรอคอย เป็นการรอคอยช้าๆค่อยเป็นค่อยไป รอคอยของการเปลี่ยนแปลงของอนาคต The Sun เป็นการรอคอยการเริ่มต้นใหม่ในอนาคต ที่จะเป็นอะไรที่สดใสและใหม่นะคะ เป็นการอยู่ระหว่างกลางนะคะ ความรู้สึก เพราะฉะนั้นณตอนนี้ณภายในเดือนนี้ยังไม่ติดต่อมาแล้วก็ยังไม่ได้เจอกันนะคะ คนกองที่2นะ ยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานนะคะ ให้สวยมากจริงๆนะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ